ครับ สวัสดีครับ ผมนายปราโมทย์สังขวุฒินะครับ เป็นเกษตรกรผู้ปลูกส้มเขียวหวาน ตำบลแม่สินนะครับ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับ บ้านดงพริกแจว กรรมการกองทุนหมู่บ้านดงพริกแจว และเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้เรื่องการปลูกส้มเขียวหวานปลอดภัยนะครับและเป็นจิตอาสาพระราชทาน บทบาททางด้านการเกษตรนะครับ เป็นรองประธาน แปลงใหญ่ส้มเขียวหวานนะครับ แล้วสองเป็นสปก.เครือข่ายนะครับ สาม Smart Farmer นะครับ สี่อาสาสมัครเกษตร ครับนี่เริ่มครั้งแรกเนาะการปลูกส้มเขียวหวานนะครับพันธุ์สีทองก่อนก็มีที่อยู่ประมาณสิบไร่นะครับ ได้ปลูกส้มพื้นเมืองนะครับอ่าอันนี้ก็ประสบปัญหานะครับในการ ประสบปัญหากับโรคและแมลงนะครับ จึงริเริ่มปรับเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ เมื่อ คัดเลือกสายพันธุ์ใหม่นะครับ โดยใช้ชื่อว่าส้มเขียวหวานสีทองใต้ใบนะครับออยู่ระหว่างการจดทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืชนะครับ ครับปัจจุบันนะครับก็ขยายพื้นที่นะครับ ปลูกปลูกส้มนะครับ ตอนนี้ก็เป็นจำนวนหกสิบไร่นะครับ ก็เป็นผู้รวบรวมนะครับ ผลผลิตในพื้นที่ก็มี แผงรับซื้อนะครับส้มของเกษตรกรในพื้นที่นะครับ และเป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องส้มเขียวหวานนะครับ และพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ การประกอบอาชีพนะครับ เกษตรกรชาวสวนส้มนะครับ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ด้านที่หนึ่งนะครับก็ ความเชี่ยวชาญในอาชีพนะครับ ช่างสังเกตนะครับหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ การวางแผนการผลิตนะครับ การ กำหนดรุ่นผลผลิตนะครับ ก็คือกำหนดเป็น เป็นสามรุ่นนะครับ ก็จะมีรุ่นรุ่นหนึ่งรุ่นสองและก็รุ่นสองครึ่งนะครับ ในการแปรรูปนะครับ ก็ถ้า ผลผลิตล้นตลาดก็จะมีการแปรรูปบ้างเป็นบางส่วนก็เช่น ทำเป็นสบู่นะครับ หรือเป็นส้มคั้นนะครับ ด้านที่สามการวางแผนการตลาดนะครับ เพิ่มช่องทางการตลาด ขายปลีก ขายส่ง ขายออนไลน์นะครับ ขาย ได้เพิ่มสินค้า ผลส้ม นะครับ ก็คือการตอนกิ่งขายนะครับ หรือขายกิ่งพันธุ์นะครับ เจรจาซื้อขายล่วงหน้านะครับ ด้านที่สี่นะครับ เครือข่ายในการทำงานนะครับการการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ ผู้นำท้องถิ่นนะครับ หน่วยงานราชการนะครับ การคิดค้นสร้างวัฒนกรรมใหม่ๆนะครับนำมาใช้ ในการพัฒนาเกษตรของตนเองนะครับหนึ่งการเลือกใช้พันธุ์ที่ดีนะครับการที่เลือกใช้พันธุ์ที่ดีก็ต้องเป็น ต้นต้นพันธุ์ที่มีความสมบูรณ์นะครับและปลอดโรคนะครับ ตรงตามสายพันธุ์นะครับ ครับความแตกต่างอของส้มเขียวหวานพันธุ์สีทองใต้ใบนะครับจะมีทรงพุ่มนะครับไม่สูงนะครับต้านทานโรค แข็งแรงกว่า ส้มพื้นเมืองนะครับ ระบบรากฝอยมีมากกว่านะครับมีมากกว่าส้มพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ผลส้มนะครับทรงแป้นนะครับรสชาติหวาน ควบคุมการทำรุ่นได้ง่ายนะครับแตกยอดจะแตกพร้อมกันทั้งต้นนะครับ ตอนที่เราบังคับให้แตกยอดนะครับ ไม่มีอาการแก้มแหม่มนะครับหรือผลด้านก็คือ จะเป็นลูกซ่อนใบนะครับลูกอยู่ใต้ใบจะไม่โดนแสงแดดนะครับจะไม่ทำให้ ด้านแดดนะครับ จะมีผลที่ใหญ่เป็นส่วนมากครับ วิเคราะห์ว่ามีธาตุอาหารในดิน มากน้อยนะ เลยเรามาผสมปุ๋ยใช้เองนะครับตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับเพื่อลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับสามารถลดต้นทุนได้ไร่ละแปดร้อยสี่สิบบาท การเน้นความปลอดภัยนะครับ ใช้วิธีผสมผสานในการดูแลเน้นความปลอดภัยนะครับ โดยหลัก จี เอ พี แปด ข้อนะครับการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน ไม่มี สารตกค้าง ในผลผลิตนะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ผลิตและผู้บริโภคครับ สี่ การวางแผนการผลิตนะครับในการกำหนด รุ่น รุ่นผลผลิตนะครับรุ่นที่หนึ่งก็เริ่มตั้งแต่เดือน ปลายธันวานะครับ เพื่อเริ่มการตัดแต่งกิ่งนะครับแล้วก็การให้น้ำนะครับการให้ปุ๋ย นะครับแล้วก็ การแบ่งพื้นที่แต่ละรุ่นนะครับก็จะมีระยะห่างกันประมาณหนึ่งเดือนนะครับครับถ้าเป็น เอารุ่นหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำเป็นรุ่นหนึ่งครึ่งนะครับตั้งแต่ เดือนกุมภานะครับ เริ่มขึ้นน้ำใส่ปุ๋ยนะครับก็จะเป็น รุ่นถัดมานะครับ ก็ อีกรุ่นหนึ่งที่แบ่งไว้ก็จะเป็นรุ่นสองก็คือตามฤดูกาล ฝนตกนะครับเพื่อใช้น้ำฝนเป็น แทนการสูบน้ำนะครับ ครับถ้าเป็นถึงช่วงฤดูฝนนะครับถ้ามันแตกยอดมาแล้วออกดอกแล้วในเมื่อมันหลุดร่วงไปแล้วเราก็สามารถจะทำรุ่นต่อไปได้โดยการนะครับ พ่นอาหารเสริมนะครับเพื่อ บำรุงตาดอกนะครับและก็ใส่ปุ๋ยตามที่เราต้องการคือสูตรแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นะครับเพื่อเป็นการบังคับนะครับให้การแตกยอดใหม่ นะครับก็เป็นรุ่นสองครึ่งนะครับที่เราสามารถจะบังคับเอาได้การวางแผนการแปรรูปช่วงผลผลิตนะครับราคาตกต่ำนะครับเราก็จะ เอาไปทำน้ำส้มคั้นนะครับและก็ทำแยมและก็หรือทำสบู่นะครับ ห้านะครับการวางแผนการตลาดนะครับมีช่องทางจำหน่ายนะครับหลายช่องทางนะครับหนึ่งประชาสัมพันธ์สินค้าผ่านช่องทางออนไลน์นะครับเพจของสวนสังขวุฒินะครับ สองเพิ่มความหลากหลายชนิดนะครับในสินค้าก็คือ การ ขายได้หลากหลายก็คือขยายกิ่งพันธุ์นะครับหรือว่าแปรรูปนะครับในด้าน การทำสบู่หรือ ส้มคั้นนะครับ สามการเจรจาซื้อขายล่วงหน้านะครับโดยพาณิชย์จังหวัดสุโขทัยนะครับจัดให้ พบปะระหว่างเกษตรกรนะครับผู้ปลูกส้มกับห้างสรรพสินค้ามากกว่าเจ็ดแห่ง การนำเทคโนโลยีนะครับที่เหมาะสมมาใช้ในพื้นที่ครับเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับโดยมีสระน้ำนะครับ พักน้ำเพื่อมาใช้ในการเกษตรนะครับตามข้อกำหนดของ จี เอ พี นะครับ เป็นการบำบัดน้ำก่อนใช้นะครับ และใช้นะครับระบบ มินิสปริงเกอร์นะครับ เพื่อ ลดการทำลายหน้าดินนะครับประหยัดน้ำนะครับ มีความสม่ำเสมอนะครับประหยัดแรงงานลดต้นทุนนะครับ เพื่อกำหนดการออกดอกได้สม่ำเสมอนะครับ ไม่นะครับปรับสภาพดินให้เหมาะสมนะครับ เพื่อต้องการให้ดินร่วนซุยนะครับ และก็ ลด กรดในดินนะครับเพื่อให้มีความเหมาะสมนะครับ บริหารจัดการนะครับให้ ให้ออกนอกฤดูกาลนะครับเพื่อให้ได้ผลผลิต ที่มีคุณภาพและได้ราคาดีนะครับเน้นการผลิต ปกติรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองหากพ้นจากทั้งสองรุ่นนะครับไม่สามารถติดผลผลิตเราสามารถบังคับนะครับให้ออกรุ่นที่สองครึ่งนะครับเป็นการวางแผนการผลิตเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ออกสู่ตลาดนะครับก็ครับข้อดีของการทำส้มให้ออกนอกฤดูนี่ก็ ก็จะ ดีตอนเราเราขายเพราะว่า ออกสู่ตลาดเนี่ยจะไม่มี สินค้าที่ล้นตลาดนะครับจะทำให้ส้มเนี่ยขายได้ตลอดนะครับ โดยที่ว่าไม่มีการแข่งขันนะครับครับการทำเกษตรปลอดภัยนะครับการ ใช้ บิวเบเรียนะครับใช้เพื่อกำจัดเพลี้ยแป้งนะครับ ผสมผสานนะครับสับเปลี่ยนกับสารเคมีนะครับในการฉีดพ่นแต่ละครั้งนะครับแต่ก็ต้องไปสำรวจนะครับดูศัตรูพืชก่อนว่ามัน มีศัตรูพืชชนิดไหนนะครับที่เราจะต้องกำจัดนะครับ ไตรโคเดอร์มานะครับใช้กำจัดเชื้อราในดินนะครับ โรครากนะครับโรครากโรคโคนเน่านะครับ เมตาไลเซียมนะครับใช้กำจัดแมลงนะครับ และก็ใช้น้ำส้มสายชู ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับไล่แมลงในแปลงส้มนะครับ ในการแก้ปัญหาเรื่อง ส้ม เป็นโรคหรือความหวานหรืออะไรเงี้ยครับหรือเป็นโรคใบแก้วโรคต่างๆมันก็ต้องแก้ปัญหาตั้งแต่เบื้องต้นคือ เริ่มตั้งแต่สายพันธุ์เลยเนาะต้องคัดเลือกต้นที่มันมีความสมบูรณ์ตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยมีความหวานตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็ระบบรากจะต้องหากินเก่งเงี้ยนะครับเพราะมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการระบบรากเหมือนกันเรื่องการหากินของพืชนะครับมันก็จะแตกต่างกับส้มพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ตรงนี้มันจะมีรากฝอยที่หากินได้มากได้เก่งนะครับ อ่าพอถ้าเราเลือกคัดสายพันธุ์ได้อย่างนั้นแล้วในการลงทุนมันก็จะลดน้อยลงเนาะอ่าเพราะว่ามันมีความอ่าแข็งแรงมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงนะครับการลงทุนเราก็จะน้อยลงนะครับ อ่าโรคก็จะไม่ค่อยเป็นมีภูมิต้านทานที่ดี นะครับแล้วก็ไม่มีเชื้อโรคอ่าที่ที่ติดอยู่กับต้นนะครับ ก็จะเป็นการลดต้นทุนได้ได้ดีกว่าส้ม พันธุ์พื้นเมือง
ครับ ในด้านปริมาณสามารถผลิตส้มได้ผลผลิตเฉลี่ย สี่พัน กิโลกรัมต่อไร่ สูงกว่าผลผลิตเฉลี่ยของจังหวัดและประเทศ
ครับด้านการปริมาณนะครับกระจายผลผลิต ได้สามรุ่นนะครับรุ่นที่หนึ่งนะครับ ผิวนะครับความสวยก็ สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับลายก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรุ่นที่สองผิวสวยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รุ่นที่สามผิวสวยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลายก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส้มผิวสวยที่ส่ง ออกสู่ตลาดก็มีตลาดไทยนะครับแล้วก็ลงกล่องแล้วก็ส่งออนไลน์นะครับ แล้วก็ผิวลายก็ขายปลีก และลงกล่องและแปรรูปครับ ภาพนะครับ มีสัดส่วนร้อยละ ผลใหญ่ในปริมาณที่มากนะครับเบอร์ศูนย์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบอร์สองศูนย์นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เบอร์หนึ่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับด้านคุณภาพนะครับความหวานนะครับ อ อยู่ที่ระดับ นะครับ สิบสองถึงสิบห้า องศาบิกนะครับ แล้วก็ ด้านผิวสีนะครับ สวยสม่ำเสมอไม่ด้านแดดหรือแก้มแหม่มครับ ครับด้านการตลาดนะครับช่องทางการจำหน่ายผลผลิตนะครับในสัดส่วนนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จำหน่ายราคาส่งที่ตลาดไทยนะครับตลาดสี่มุมเมืองและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำหน่ายตรงจำหน่ายปลีกนะครับ หน้าสวนหรือตลาดในพื้นที่นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขายทางออนไลน์ครับ ทางนะครับก็จะมีในการจำหน่ายกิ่งพันธุ์นะครับ ประมาณปีละประมาณ แปดหมื่น บาทนะครับ อีก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จำหน่ายผลผลิตนะครับปีนึงก็ประมาณ สองล้านกว่าบาทครับ นายมณฑลสังควุฒิอายุสามสิบหกปีนะครับเป็นบุตรชายนะครับปัจจุบันช่วยดูแลเรื่องการขายออนไลน์ การจัดการรับซื้อสินค้าและส่งสินค้าสู่ตลาดครับนะครับส่วนสังควุฒินะครับ ได้เปิด เป็นศูนย์เรียนรู้โดยมีจุดมุ่งหมาย เพื่อให้บุคคลที่สนใจนะครับเข้าเรียนรู้การผลิตส้มเขียวหวานแบบครบวงจรนะครับรวมถึงเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเชิงเกษตรโดยแบ่งเป็นการเรียนรู้ดังนี้นะครับ การขยายฐานที่หนึ่งนะครับการขยายพันธุ์ส้มเขียวหวานโดยการตอนกิ่งและ ชำกิ่งนะครับที่สองนะครับการปรับปรุงดินการปรับปรุงบำรุงดินและการจัดการนะครับ เรื่อง โรคและแมลงโดยวิธี ผสมผสานนะครับ ฐานที่สามนะครับ การบังคับรุ่นนะครับ การการกระตุ้นให้ส้มเขียวหวานนะครับออกดอก การบำรุงรักษาและระบบน้ำนะครับหรือการบังคับ รุ่นนะครับ ฐานที่สี่นะครับ การเก็บเกี่ยวการ คัดคุณภาพนะครับส้มเขียวหวานและกระบวนการ จี เอ พี นะครับโดยใน ปีที่ผ่านมานะครับมีผู้เข้าเยี่ยมชมศึกษาดูงานประมาณห้าร้อยคน การขยายผลนะครับ เป็นเกษตรกรต้นแบบในการปลูกส้มนะครับ ขยายผลถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรผู้ที่สนใจนะครับในเวทีต่างๆเช่นสปก.เครือข่ายนะครับ Smart Farmer นะครับเครือข่าย ท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับและวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ส้มเขียวหวานภูมิใจในการทำการเกษตรนะครับก็ ทำให้นะครับอยู่กับครอบครัวโดยมีความสุขนะครับโดยที่ว่าไม่ต้องไปอยู่ไกลกันเนาะ สามารถ ที่จะแบ่งปันความรู้ให้คนอื่นนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ มีรายได้ที่มั่นคงนะครับส่งลูกเรียนจนจบนะครับ ไม่มีหนี้สินนะครับมีความสุขและความภาคภูมิใจในอาชีพเกษตรกรครับ